ซื้อขนม
สาหัวสาหางให้เราอยู่บ่เอ่ย
บ่ได้ค่อยซะน้ำนั้น
อื ม
คุณแล้วเท่ายามแล้วอยากอาบแล้วเท่ายามแล้วว่าเอออาบมื้อนั้นน่ะไปอาบเองอาบแล้วมาบ่ได้
อาจักมื้อบ่ได้อาบมื้อต่อต่อเทื่อหนึ่งเอ้า
เป็นอาทิตย์ก็มีมันยามหนาวนะอาบบ่ได้แล้วลอยอันร้อนๆจังซี่นั่นได้
อืม เออ
อันร้อนๆจังซี่นะ
เจ้าต้องอ่าต้มน้ำต้มในให้เราอาบเอ้ย
นั่นอาบนั่น
เราเกิดอันขี่อ่าหัวขึ้นในเด้พอตู้ฮะบ่อนามัยต้องสระหัวคู่มือเด้อพอตู้เด้อ
อืม
ต้องตัดผมเนาะให้ผมสั้น
เออเออ เอาซะให้ทางพอตู้เพิ่นพักผ่อนเนาะ อ่า
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กับสาวบัวมาบ้านห้วยเมา อ่ามาหาทาง เอื้อยน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็บ่เคยมาจักเทื่อก็ถือว่าเป็นครั้งแรกมื้อนี้ก็มา อ่านำสาวนวลเพิ่นเพราะว่าทางสาวนวลเพิ่นนี่ มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าฝากเงินมาให้ทางสาวนวลซื้อของอยู่ของกินมาให้ทางเอื้อยเพิ่น อ่า ก็บ่ฮู้ว่าทางเอื้อยเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะเพราะว่าบ่ได้นัดหมายกันไว้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปจังใดก็เดี๋ยวเข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นก่อนคือสิเงียบๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็ สาวนวลก็ซื้อ อ่าเป็นไข่มาม่าเนาะ ข้าวต้มขนม ไปจังใดก็เข้าไปทักทายโอ้ลมกับทางเอื้อยเพิ่นก่อน ว่าอยู่เฮือนบ่เนาะ โดย
มาพี่
<laughs>
เอ
มาเป็นครั้งแรกสาวบัวกะบ่เคยมาเฮือนอาของเอื้อยเพิ่น
อ ดูดู ไงสบายดี เฮ้ย สบายดี อ้าว
อายทางน้องเพิ่นอาย <laughs> อะ
สาวงามขี้อายมัน
หลังได้สาวนวลเฮือนเพิ่น
เพื่อนเพิ่นเนาะจักหลังว่านี้ได้หลังนี้ได้เพิ่นเนาะ นี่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 
อืม
หลังวิลาตัวนี้แหละที่ยังบ่แล้ว
เออ
เพราะว่าเพิ่นก็ตั้งกับลูกกับผัวเพิ่นแต่ก็หนีจากกัน อะไรประมาณนี้เพิ่นว่า
อืม
เพื่อนเพิ่นน่ะเนาะ
ประตูหรือว่าปล่องเยี่ยมยังบ่ได้นั่นนะเนาะสาวนวล
แม่นยังบ่มีครบ โบกสาบยังเบิดเนาะ
อืม
อืม
แกะงิ้วอ่ะ
สบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
สบายด
โดยสบายดี
ี
พูดทางสบายดีทั้งแม่ใหญ่เด้อ
อ้าหมูน้อยอีก
เฮ็ดหยังเด
น้อย้แม่สาวน้อย
นะ เจ๊หิวเออโดยโดย
เออ ขออนุญาตเล็กไหมค่ะ
ลูกสาวอีกละ สาวบัวเพิ่น
เพิ่นบ่ได้นั่นบ่
ใช่
บ่ได้เฮียนบ่
บ่ได้เฮียนวางเฮียนวางหันบัดอย่าเว้าหลายขาดเขินแนวเดียวนั่นแหละ
ไปเอ้ยไปหาเพิ่นนั่งบนเช้าทาง
เออ
ไปมาพี่ละ
ไหน ที่มุมนี่บ่
เออ
ที่มุมนี่
เอาเอามุมนั่นมาลาไป
แม่นเอา
อืม
ตารางดีกว่าเอาตัวนี้ อืมสบายดีทั้งง่ายเด้
ไม่สบายดีเลยเลย
อ โอ
สบายด้
ยเฮ็ดหียังเด
แกะหิ้ว้
นะ
บ่ได้ไปทางไหนบ่
แกงเงี้ยว อ
เออื
ม อ้าวใส่แกงเงี้ยวก็เป็นได้สะบวย <laughs> ปกติมีแต่ไม่ย่าไม่ยิงได้
อยู่ซื่อ
ถ้า บ้านเฮาเนาะ แบบอ่ามีแต่ผู้หญิงแกะ ผู้ชายก็แกะอยู่แต่หากชวนได้เพิ่นไปเฮ็ดเวียก
ส่วนใดหายากเด้แบบนี้นะแม่
แม่น
บ่ได้ไปรับจ้างทางใดมื้อนี้ก็เลยแกะงิ้วช่อย
เอาปกติได้สายไปหาเฮ็ดเวียกหยัง
ไปรับจ้างปลูกมันบองเดียวกันนั่นแหละ
คุณแล้ว
อืม
ไปรับจ้างปลูกมันคือกันล่ะ
เอาสาดมาปูแถวนี้ก็ได้เด้อเอ้ยเด้อ
เอาชาติมาลูก
นี่ ข้างมุมเจนี่มันสิเย็นแน่
นี่นี่นี่ชาตินี่ลูกนี่
ห่มๆเย็นๆเนาะมื้อยังซะนี่เฮือนครัวบ่นี่
เฮือนอ้ายอยู่นี่ก็ได้ บ่อนอ้ายพักเพิ่นบ่มีครอบมีครัวล่ะเอ้ย
เออ คนโสดนะเว้าแล้วกันเนาะ
โสด
อื
โอ้ย
ม ทางนั้นก็ปลูกมัน เดินเฮือนบ่ว่างเลยนะนี่เนาะ
พี่ล่ะมานั่งนำแม่พี่
มานั่งพี่ลูก
พี่มานั่งพี่น้องละ
ทำไม อย่าเล่นโอ้ยอายเอ้ยเพียงบ่พอเอ้ยเฮิงละอายเอ้ย นางเลย เลยบ่ได้นะหมู่
เอาทั้งเอ้ยบ่ได้ไปทางไหนบ่
ปีนี้นะบ่ ไป
อืม
ไปได้เดือนกว่าๆแล้วก็มา
โอ้ไปเบิดครอบครัวบ่
อืมไปคือพี่กายนี่แหละ
เออ
ไปคือพี่กายนี่แหละ
ทางเอ้น้อยเด้อเอ้ยไปเอ่อเราไปไส
นี่ ตอนนี้ไปรับจ้างปลูกทุเรียน
อื
มันชวนมันอันเดียวกันนั่นแหละมือเพิ่นปลูกทุเรียนแน่เพิ่นปลูกมันแน่นะแล้วเราก็ปลูกมันนี่สินะ
ม
อืมแบบหำเมาเลย
เออ
รับจ้างรายวัน
รายวัน
รายวัน
ไปเสียหญ้าเสียหยังให้เพิ่นจังซี่บ่
แม่น
โอ้
เสียหญ้าเสียยุงให้เพิ่น
โอ้ อ่าคนผู้งามนี่แนมกล้องนี่กว่าล่ะ
แนมกล้องให้เอ้ยนะลูก
อายบ่
อ่าคนงามนี่
ผู้งามนะเออเพิ่นบ่จื้อเพิ่นว่าแม่นเอ้ยลาดเพิ่นว่า
เออเพิ่นชื่อหยังอะ
เออฮะ
อันอันนี้นะแอนนา
อืม
น้องแอนนา
บ่ได้เข้าเฮียนซำเนาะ
เวลาเข้าเฮียนนะหมู่วังเฮียนหันมันขาดแนวเดียวนั่นแหละขาดเงินค้ำชื่อกระทงพาย
โอ้
หยุดซะ
เป็นใบอีแล้วใส่อีหล่ะคือบ่เข้าเฮียนน่ะ
เออเว้านะแม่น้ำเอ้ยนะเออ
หืม
บอกเอ้ยนะแม่ตอนวังหันอีหลาบ่มีธงพายเข้าบ่บอกเอ้ยนะแม่เข้าอยากเข้า
เจ้าสิเข้าบ่ ฮะ ฮะ เจ้าสิเข้าบ่ข่อยสิเอาเงินให้ฮะ
นั่นเด้บอกเอ้ยละไว้ลูกเข้าลูกว่าบ่ได้
เข้าอยู่บ่
เข้า
บ่ตอบบ่ให้ได้
อายนะเออ เด้เห็นแล้วบอกหันเออละไว้หันเฮ็ดเออไว้ละไว้
เด้อบ่ตอบ
บ่ตอบเอ้ยเอ้ยบ่ให้เงินซื้อธงพายได้อหา
เฮียนคือหมู่นี่เนาะ
แม่บ่ตอบก็
อยากไปเฮียนน่ะ
เออกำลัง
บ่ให้แล้ วเนาะ
กำลังสิเข้าเฮียนได้ซำนะ
ไป รับจ้างหมู่หันน่ะขอรถถีบเก่าน้ำกระเจ้ามาให้
อื
อืม
แล้วบัด
ม
ขาดกระทงพายอีก
อืมอืม
อะไรบ่ได้ไป
ถ้าผู้อ้ายเด้ซะ
อันผู้น้องนะก็ไปน้ำ พุ่นเบิดผู้น้องนะก็ได้
อื
เออ
หาก็ไปได้สองมื้อสามมื้อ
เท่าไรถุงพายอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันแสนเพราะว่าปีกายนี่ยังแปดสิบปีกายปีซืนนี่ยังแปดสิบนี่ยังแสนแสนไปพุ่นละนาง
อืม
มาหาอีน้อยอีน้อยบ่อยู่พ่อพี่น้องเอ้ย
อืม น้อยไปรับจ้าง
ไปเวียกไปงานพู้นแล้วเนาะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วบัดนี้
ไปรับจ้าง ไปเฮ็ดเวียก
เพิ่นก็ยังโสดคือเก่าบ่เอ่ยฮะ
นะหาก็ได้
<laughs> เอาเอาเลย เออเอาคนบ้านเดียวกันบ่
บ่คน
บ้านใด
ทั้งอันนี้แล้วกุดแข่แหละแต่บ้านอื่นแต่มาอยู่กุดแข่
อื
เออ
มอืมอืมอืมเดี๋ยวมาพ้อกันอยู่นี่
บ่ก็พ้อกันบ่อนรับจ้างกลมันนี่แหละ
อ้าว
อืม
<laughs> หาก็ได้นี่แหละได้แล้วก็ไปรับจ้างปลูกทุเรียนต่ออีก
เออ โดยโดย
เออ
เลย
โอ้ยพอเพิ่นจังไปเนาะสาวบัว
เออ
แม่น
เพิ่นมีคู่มีคิงเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย
เป็นได้ครู
ก็เลยไป
เออเออเออ
เออก็เลยได้ไป
ดีดีซะมีผู้สร้างผู้สานำเนาะ
<laughs> จังว่า
เออช่วยกันเฮ็ดกันสร้างคือว่าเนี่ยก็ใครกลัวว่าบ่มีผู้
เด้อ เด้อ แม่นอยู่
อ่าชายนำหน้า
เลย
ถ้าผู้หญิงโตคนเดียวก็สิสู้บ่ไหวเนาะแม่นหยังก็ได้
สู้บ่ไหวแล้ว
แม่นแม่น
พอได้เห็นผู้ซอยจักเล็กจักน้อยพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
อื มอืม
หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินคือเก่าแหละนาง
โดย
เออ
เลี้ยงคนผู้อยู่ทางหลังนำหั่นแหละ
อืม คือว่าเพิ่นเอากันนี่ได้หรือบ่ประมาณเดือนสองเดือนเอ่ย
ยังบ่ฮอดนางเอ้ยประมาณจักอาทิตย์กว่าๆนี่แหละ
อืมยังบ่ฮอด
มันก็ได้อาทิตย์กว่าๆนี่แหละ
อืม คือว่าบ่ได้ผูกแขนผูกหยังกันบ่หรือว่าแนวใด
ก็หากันมาทาบทามไหวคอกันแล้วแล้วก็ไปปลูกทุเรียน
อื
เออ
ม
เพิ่นบ่ได้จับเพิ่นขึ้นมา
ก็ยังบ่แน่เนาะ
ทันบ่นั่นก็ ลางเทื่อก็เดือนหก
โอ
มาน่ะคันบ่
อืม
้
นั่นก็มีเวียกก็มาบ่มีแล้วก็อยู่น่ะนางเอ้ย
ทำงาน
รับจ้างเสียหญ้านำเพิ่
โอ้หมูน้อยพ่อพี่น้องเอ้ยผู้
น
ปาดหมูน้อย
รับจ้างเสียหญ้าเสียยุงนำมาหั่นแล้ว
ข้อยอยากได้เด้สะบัวเอ้ย
เออ โตเท่าไรน่ะ
ข้อยอยากได้ไปเลี้ยงอ่าแหน่ข้อย
หมูเจ้าบ่
เพิ่นว่าตัวละพัน
หมูแม่ใหญ่เพิ่น
โตละพันบ่สม
อืม
แม่นตัวละพันบาทก็ตัวละหกพันห้า
เออห้าร้อยบ่ได้บ่ <laughs>
สะบัวยังถือ
ได้เว้าหลายนางเอ้ย กูมื้อนี่นั่น
เออ
โดยโดย
โตละพันห้าร้อยบ่ได้
เลย
ทำกับแพงแพง
แสนหนึ่งน่ะเกลือได้สองมื้อ
อืมชื่อหมูไปแล้วชื่อ หมูแบบยางแพงไปแล้วยังต้องได้ชื่อห้ำแพงอีกเลยสาวนวลเลย
แม่นแม่น
เลย
ก็คิดว่าอยากเอาไปเลี้ยงนี่แบบอยากเลี้ยงกับแหน่
อืม
ข้อยเลี้ยงแหน่ไว้อยู่ในเรือน
อื ม
เพิ่นกินบ่นี่
กิน
กินหมูตัวนี้
อ่า
แหน่นี่ผสมกับหำ
น่ะกิน แม่น
เราก็สิประหยัดอ่าหำลงไปอีก
เลย
เออ
แถมยังให้สัตว์สารสิ่งใหญ่ไว้หรือว่าตุ้ย
มันใหญ่ไว้มันเติบโตไว้หั่นนะมันได้อยู่ธรรมชาติอันนี้มันสิมีเพียงมีแต่ดินแห้งกะล่อน
แม่นแม่น
อ
อยู่แต่ละมื้อื
ม
กินห้ำมื้อละกำ
ใครอยากได้ก็บอกอยู่เด้อคือว่ามีมีคนเคยใช้อยู่บ่เอ่ย แบบแหน่เคยรู้จักอยู่บ่
มันจักแหน่ก็ได้
โอ้
มันจัก
มีคนอยากได้อยากหยังแบบเกลือใส่กับหำกับหยังก็บอกได้เด้อ
อืม เออ แม่น แต่อยู่บ้านนอกเขานี่มันจักอันนั้น นี่จะแบบว่า
อืม
เอ้ยลองสิลองถามเบิ่งมันจู้เพิ่นเลี้ยงหมูขายเขารวยเพิ่นนั่นน่ะ
แม่นแม่นเลี้ยงหมูขายหมูได้หลายหั่น
ผู้เพิ่นรวยหั่นนะ
แม่น
เดี๋ยวสิลองถามเบิ่งให้
มันตุ้ยมันพีใหญ่ไวตัวนี้
แม่น แม่น
สามารถลดอ่าห้ำลงไปอีก
เลย
โอ้ยเนาะมื้อนี้ก็คือว่าบ่ได้พ้อทางเอื้อยน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง้ก็ซื้อสิ่งซื้อของมาให้ทางครอบครัวเพิ่นคือเก่าเนาะ
เอ ย เลย
เรื่องสบัว
เอาออกจากถุงบ่
แม่น
เห็นมาม่า
อืม
ๆโอ้ยเด็กๆก็บ่อยู่แล้ว
แน่ลูกคนมัก
อ่
เนาะ
เออ
า
ไปรับจ้างนะแม่
เอ้ยเปิดก็ยันไข่เตะเปิดก็ได้ไข่เตะไปจ้าดอก อื้อเห็นเปลือกมันออก
บ่มีอยู่แล้ว
บ่ดอกเนาะ เปลือกเก่าหั่นดอก
รับลูกรับ
ได้ละเด
เอ้
อ
ยขอบใจ
สีมันเหมาะบ่
นะต้นนางตากแดดนะนาง
อ่ะพ่อพี่น้องเอ้ยมีมีมีไข่ขนมสองถุง มาปกตินี่โว้ยเด็กน้อย
โอ้ ยเด็กน้อยอยู่บ่ครบมันนี่
อ่ายัวยัวพ่อพี่น้องเอ้ยก็นี่ก็บ่ทัดบ่ได้เห็นเนาะก็คือว่าทางเพิ่นก็
เลย
ทางเอ้น้อยก็พาลูกพาเต้าไปทำเวียกทำงาน
ไปรับจ้าง
อ่าโดยโดยโดย
ฉันก็ไปเรียก
อ่ะคือว่าได้ยินว่าทางเอื้อยว่าเลี้ยงเลี้ยงไผเอื้อย
นี่แหละพ่อกับอ้ายชุมโชดพ่อแท้ๆนั่นแหละ
พ่อบ่ อืมพ่อแท้ๆนี่
อยู่ว่า
อืม
อืม
ย่างบ่ได้นั่นพ่อแท้
เพิ่นเป็นหยัง
อัน เพิ่นแบบว่าเพิ่นอยากเป็นอัมพาตแล้วว่าตะกี้เพิ่นล้มเพิ่นล้มแล้วบัดนี้หัวเพิ่นแตกทั้งงอนแล้ว เลยย่างบ่ค่อย
ความจำเสื่อมหรือว่าใดๆ
แบบว่าความจำเสื่อมบ่ก็บ่คือจังว่าบ่บ่ปานใดหั้นนะหรือแต่ว่าก็สิความจำเสื่อมแหละเนาะแบบว่าเราลืมหมดอิหยังก็ปะอิหยังไว้ในใจแล้วก็หา หากับพื้นกับไผอยากสูบยาจังซี่เราก็หา
เออ อื
อืมๆ
ม
แล้วก็บ่เห็นหุ่ง
ๆก็กินข้าวกินน้ำปกติบ่
กินข้าวกินน้ำปกติล่ะ
อืมแต่เฮาเว้านี่อันนั้นเด้เพิ่นก็รู้จักอยู่บ่
ฮู้จักเบิด
โอ้โอ้โอ้
ฮู้จักเบิด
อ่ะไปเจาะเพิ่นเบิ่งป่ะซะบัว
เออ
เนาะไปส่องเบิ่งเพิ่นจักนิดจักหน่อยเนาะ
อืม แม่นแม่น
เอ่อขนมข้าวต้มเพิ่นก็กินอยู่บ่เอ่ย
กินแห้งมากอันนี้กินกับข้าวนางเลย
เอาเอ้ยถือไปจักห่อหนึ่งซะนะ
กินกินกับข้าวแบบนี้นะแห้งมากแล้วนี่
อืม
เฮาคือว่าเอาไปวิจบแล้ว
ไปเอาไปกับไป
นั่นแหละเฮาหาสิเฮาเว้าว่าห่อหนึ่ง
ไปเอาไปยังไง
ไข่ได้บ่เอาไว้บ่
อ่ะพยาบาลเอ้ยมาจอมไว้นี่เด้อของน้องเอามาให้
เอาไว้ก่อนก็ได้ อีกจักหน่อยเขาเอ่ยมากัน
ลูกมาลูก
ส่องเราก่อน
ไปทางไหนนะเดี๋ยวนะ
นี่มาทางนี้พี่หลามาทางนี้ก็ได้เออจังบริการตลาด
มาทางนี้ ข้างบ้านที่ได้
เอ้ยเพิ่น
เออเพิ่นนอนทางนั้นบ่
อืม
อืมสุดกระเจ้า แบบทีบ่ว่างเลย
ปลูกมันเนาะ
ปลูกมัน
โอ้ยพี่น้องป้าบ่ชัดบ่เจงก็ขอโทษขออภัยเด้
เพราะ ชุมเพิ่นช่วยเหลือเพิ่นมาซื้อขนมมาให้เด้
อเนาะ ทางสนวนก็บ่มีไม้กับชันเพิ่
ชุม
เออ
นพี่น้องเอ้ย
บ้านโคกชุมลูกสาวบ้านโคก
ให้เสือบ่ได้ใส่บ่
เนี่ยแล้วเนาะ
นี่
ให้ใส่เสือแน่
เอาใส่เสื้อก่อนก็ได้หมวก
ขาดแคลนเงินคำนี่ล่ะนางเอ้ยซื้อนั้นหนึ่งบัดยังนั้นหนึ่งได้ข้าวบัดยังน้ำได้น้ำบัดยังข้าว
อยู่นี่ตลอดบ่ เออ
เครื่องทรงมงคลพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่ ประจำบ่
แน่ลูกชาวเพิ่นซื้อข้าวต้มขนมมาให้กินกับข้าวลูกชาวมันเพิ่นมาซอยเรือ
สบายดีพ่อสบายดี
สบายด
เอ
เ
ี
อ
อ้ย
นอนนี่ผู้เดียวบ่
เออนอนนี่ผู้
ไม่
เออ
เดียว
สบาย
บ่สบาย
มันสบาย
เอาไปเที่ยวไปเที่ยวสบาย
อื
อืม
ม
อืม
ตายแล้วป่ะ เอาไป
โดยโดย
ผมไปแล้ว
เอาอันคือบ่อนามัยให้เราแบบตัดผมตัดหยังให้เรานี่เอ้ย
ผู้บ่ถูกใจก็บ่ได้คือชุมเอื้อยน่ะเพิ่นบ่ให้ตัด
เอ้า เด็กผู้ใดจะถูกใจเพิ่น
อืม
จุไปพุ่นและลูกหลานพุ่นละเขาบ่บ่อยู่จักคน
ทางไอ้น้อยบ่
อืม
อันชุมลูกและชาวเพิ่นเฮือนนั่น
โอ
คือเอื้อยก็เอื้อย้น้อยน่ะบ่ได้
โดย
เพิ่นบ่
เออ
โดย
ให้ตัด
พ่อก็เป็นคนบ้านนี่บ่เอ่ย
คนบ้านนี่
อืม
อืม นอนผู้เดียวอยู่นี่
นอนผู้เดียวจังนี่กินผู้เดียวแล้ว
เวลาฝนตกก็อยู่นี่
เออฝนตกก็จังนี่
ก็เว้าง่ายๆก็คือแบบทางครอบครัวนี่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแหละมายื่นให้เรากิน
มาส่งมายืน
อืม
อืมอือๆ
ยามมาเช้าก็มาส่งมาเพลก็มาส่งมาแลงก็มาส่ง ยังเชื่อแล้วก็ย่างเมื่อกินแต่ตอนนี้ย่างบ่ได้แห้งแล้ว
อืม เพิ่น
อืม
ไปซื้ออันอันนั้นยาประดงมาให้กินแน่ไข้แน่
เป็นหยังนะ
เพิ่นอิหยังก็อันเอื้อยว่าเพิ่นล้มบ่
ล่มนะเออล่มแล้วเพิ่นก็เริ่มลอยเลยบัดนี้นะ
เออ อืมอือๆ
อืม
ทางเอ้ยก็แบบว่าบ่มีเงินค้ำสิปิ่นสิปัวเนาะก็ปะแล้วไว้ธรรมชาติจังซี่แหละ
เอ้าบ่ได้ไปทางใดบ่ซะ
แล้วนะ
แม่นตั้งแต่เราเป็นมาได้บ่ได้พาเราไป
แล้วก็บ่บ่ได้ไปหาหมอหาหมอบ่ได้ซื้อยามากินธรรมดานางเอ้ยพวกยาพะลอกพาราอิหยังจังซี่เด้แล้วก็
อ้าว อื มอือๆๆ
แบบนี้เลย ย่างบ่ค่อยได้
อืม
ถามแล้วรู้สึกว่าอันลูกสาวนี่จื้อได้อยู่บ่
ถามว่าอะไรนะ
ชื่อ
เพราะฮู้บ่ชื่อเฮานะชื่อแนวใด
ข้อย
ชื่ออยู่
อีเพียง
อีเพียง
อีเพ็งเอ
เออ
อืม
อ
เออๆๆจื้ออยู่เนาะ
ชื่อ
อืมๆๆๆ
ยามเราสูบยาแล้วก็เอิ้นหาจังซี่
เบิ่งเด้อหาสิถาม
อืม
เจ้าคือมาอยู่คนเดียวเหรอเจ้าคือบ่อยู่นำลูกนำหลาน
พี่สบายอยู่ เมื่อกี้พี่อยู่สบาย
โอ้ไปถ่ายนักถ่ายเว้าสบาย
อืม
สบายเขาขึ้นนะ
อ้าว
อืม
อยู่เฮือนลูกได้มันยากแบบใดเพาะห้องน้ำบ่มีหรือว่าใดๆหือ
บอกนะไม่ห้องน้ำบ่ม
ห้องน้ำบ่มีบ่
ี
ไม่อยู่
หรือว่า
ผมมักเขา
บ่เข้า
พอบ่เข้า
ผมมักมัน
โอ้บ่มักเข้า
อืม
แม่นลม
อืม อือๆ อ่ะขออนุญาตส่องๆมึงเด้อพอเด้อโอ
อ้าว้
ฉันว่าบ่นอนเพิ่นน่ะ
เลย
อื
พุ่นต้นไม้ก็ขึ้นในทางหลังพู้น
ม ต้นไม้ขึ้นแล้ว
เออน้ำเลยกินอยู่ใช่น้ำนี่
เน่น้ำก็ได้
น้ำพ่นบ่
น้ำพ้นแน่น้ำใดแน่
เออบ่ได้ต้ม
อืมกินเลยล่ะ
ยามหนาวนี่ซ้ำสิหนาวแน่นี่เนาะ
เพราะว่าถ่ายนักถ่ายเบาก็อยู่น้ำนี่เลย
จัง เลย
เพราะว่าไปยากเนาะ
อืม
ได้ยากละ
อืม
บ่ตะกี้เพิ่นก็ไปอยู่เพิ่นหาก็นักมาหวังช่องอาทิตย์นี่อีกแหละ
อืม
เออ
ตะกี้เพิ่นก็ไปได้
แต่ว่ากับเมียนี่บ่ได้อยู่นำกันเนาะอยู่ต่างคนต่างนอน
เมียนั่น โดยต่างคนต่างนอน
อืม
เลิกกันบ่
อ้าว แล้วนางแก้งิ้วนั่นใหญ่ๆ
เออ
อืมก็บ่ได้เลิกแต่ว่าต่างคนต่างอยู่ซื่อๆเนาะเอ้ยเนาะ
อืมแม่นล่ะต่างคนต่างอยู่ยามมื้อเช้าเราก็มาส่งแนวกิน
เออ
อืมๆทางพ่อ
ได้
อืม
เราก็บ่แข็งแรงเด้
โดย
แต่ว่าย่างได้อยู่บ่
ตอนนี้น่ะย่างได้ก็เล็กน้อยล้มล่ะเออบัดนี้ล้มก็
ได้อยู่
เออ
พุ่นน่ะ ล้มมันน่ะตกเตียงเอื้อยบ่เห็นน่ะแตกเบิดแถวนี้น่ะ
เออ
ไปเล็กน้อยแบบว่าแบบ เว้าง่ายๆก็เส้นเอ็นมันพลิก
พลิกเบิดแล้วล่ะ ตอนนี้
อืม
จัก
แล้วย่างบ่ได้เลยตอนนี้
โดยโดย
เมื่อวานนี่ก็เมียเพิ่นมา สู้เอาไปนั่งอยู่ตะหลัง บ่ได้กินข้าวนะ
อืม พอตู้เจ้าแท้ออกอันนี้จงไว้ให้หยังอันนี้ งามบ่ งามบ่เออเพิ่นมักบ่จักเนาะ เออแท้ออกประตูเอ้ยอันนี้นี่นี่กินข้าวยาก
นั่นบ่แท้เอาแล้วลูกสาวเพิ่นไปซื้อข้าวต้มขนมมาให้กินเพิ่นนะ
แม่น แท้ออกได้อยู่บ่
ได้อยู่
ได้อยู่
อืม
เออ
ผมได้สาตัดได้อยู่บ่
ได้อยู่
ได้อยู่เอ
อืม
เออ
อ อ่า
ซื้อขนม
สาหัวสาหางให้เราอยู่บ่เอ่ย
มาแล้วค่อยซะน้ำนั้น
อื ม
คุณแล้วเท้ายามแล้วอยากอาบแล้วเท้ายามแล้วว่าเอออาบมื้อนั้นน่ะไปอาบเองอาบแล้วมาบ่ได้
อาจักมื้อบ่ได้อาบมื้อต่อต่อเทื่อหนึ่งเอ้า
เป็นอาทิตย์ก็มีมันยามหนาวนะอาบบ่ได้แล้วลอยอันร้อนๆจังซี่นั่นได้
อืม เออ
อันร้อนๆจังซี่นะ
เจ้าต้องอ่าต้มน้ำต้มในให้เราอาบเอ้ย
นั่นอาบนั่น
เราเกิดอันขี้อ่าหัวขึ้นในเด้พอตู้ค่ะบ่อนามัยต้องสระหัวคุมื้อเด้อพอตู้เด้อ
อืม
ต้องตัดผมเนาะให้ผมสั้น
เออเออ เอาซะให้ทางพอตู้เพิ่นพักผ่อนเนาะ
แม่น
อ่าๆๆให้หายไวๆเด้อพอตู้เด้
อืม กินได้ขนมเอ้ยเพราะนั้นลูกสาวบอกให้หายละไว้เด้อแล้วอ่ะ
อ <laughs>
อืม
โดยโดย
นี่ขนมนี่ กิน น่าจะกินกับข้าวเด้อ
โอ้กินกับข้าวบ่เอ่ย
กินกับข้าวนะ
อื
อื
ม
อืม
ม
กินกับข้าว
เอาเอาแบบช็อกโกแลตได้มาให้เนาะ
กินได้เบิดว่าแต่
อื
เออ
ขนม
ม
เออๆถือว่าเพิ่นก็กินข้าวแซ่บเด้นี่เนาะ
กินข้าวแซ่บอยู่ข้าวนะ
อืม
อืมๆ โดยโดย
เลย
อืม
อ่า ไปซะเอื้อยเฮา
ไปมาอืม
ก็ไปนั่งโอ้ลมกันพุ่นต่อเนาะ
เออ
ให้ทางพ่อเพิ่นพักผ่อนซะ
โอ้ยแค่กินอีก
เออนั่งนอนอยู่นี่เนาะ
อืม ไป
อืม
ไป
นี่เนาะ
อืม
เพื่อนเพิ่น เพิ่นเขาก็จะนอนเพิ่นเนาะเพิ่นเข้มน้อยหรือว่าตุกน้อยให้อยู่ต่างหาก
ถือว่านอนผู้เดียว ยามฝนตกหรือว่ายามหนาวก็ ทางพ่อเพิ่นก็สินอนอยู่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฮะเดี๋ยวจั่งใดให้ทางพ่อเพิ่นพักผ่อนก่อนเดี๋ยวสิไปโอ้ลมกับทางเอื้อยเพิ่นอยู่
มานะแม่ฮัม เออ
อ่าข้างบ้านพุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แล้วก็ยังแขนหักเบิดนี่นะ
โอ
อื
ตก้ขัน
ม ให้ฉันอยู่นำเราอะนะ
แล้วก็
นั่นน่ะ
แม่น
มานอนผู้เดียวแล้ว
แม่เจ้า นอนผู้เดียวอีก
มานอนผู้เดียวแล้วเดือ
เออ
เออส่วนเอื้อยนี่ก็เพื่อนต่างหากเด้ครอบครัวหนึ่ง
กับลูกชาย เออ
ส่วนนี้น้อยแล้วก็ครอบครัวหนึ่ง
อืม
เลย
ส่วนเมฆก็คือหลังนั้นเนาะแม่เนาะ
กับเออกับอันลูกชายเพิ่น
น้องเอ้ยเนาะ อืมอืมอืม
เออ
มีลูกชายโสดอยู่สองคนนางเลย
อืม
โดยโดย
แต่ผู้หลามนี่ไปรับจ้างปลูกมันอยู่ชายแดน
อืม
อ้ายผู้ใหญ่นั่นอยู่ทางหลังหุ่นจะเฮ็ดเพียง ไปเรื่อยเปื่อย
โอ
บาเออไปรับ้จ้างบักกุกงิ้วเขา
ใช้อีละบาดนี้สิอำลาพาจากและถามคำสุดท้ายบาดนี้สิเฮียนอยู่บ่ล่ะหือ
นี่ นี่จ้านะแม่เออดอบเอ้ยเด้อ นี่ เฮียนกันหันหน้าไปหาเอ้ยเออเฮียนจ้ะ
เฮียนพี่เนมาพี่เนมากล้อง พี่พี่พี่ยิ้มใส่กล้อง
เฮียน อืม อย่าเฮ็ดจับเจือล่ะ
เอ่อเฮียนบ่ ฮะ บ่เฮียนบ่เอาเงินให้ได้
เฮียน
ขาด
เฮียน
เออ
แค่ธงเนาะเจ้าเนาะ
บ่ เออเออเออเฮียนถ้าเฮียนได้สิเอาเงินให้
เลยนะ
เด้อ เอาไปซื้อธงมาพายได้ละเด้อ
เลยใช่หรอ
เออ
เลยน้ำเอ้ยนะแม่เพิ่นเอ้ยหึงนะพยานนี่แม่ค่อยจือหมวกเอ้ยนวลเพิ่นว่าแต่เอ้ยนวลขาวขึ้น จักสิแม่นหรือบ่เพิ่นน่ะ
ได้ขาวขึ้นไว้ละ ฮะ ลงวะ
แต่ว่าจือหมวกกันน็อกแต่ว่าเอ้ยนวลนั่นจะสิ้แม่นบ่แม่นเราขาวขึ้นแล้วเรางามได้อันนี้นะยันบ่แม่นดอก
เออ โอ
อืม
เพิ่นว่า ก็เออหลัดก็บ่แม่นมันว่า
เออ เออ
ว่าจือ
บ่อีล่ะ ตะกี้เอื้อยขี้ร้ายบ่ ฮะ
เอ้ยบ่ได้ขาวแห้งจ้ะ
ขี้ร้ายเนาะ
ตะกี้เอ้ยบ่ได้ขาวแห้ง
หลังก็ขี้ร้ายบ่
ขาวงามอีแม่เอ้ยนี่ยันบ่แม่นเอ้ยนวลว่าแต่หมวกกันน็อกน่ะแม่นมันนะ
อ้าจือหมวกกันน็อกสีชมพูบ่
เออพี่กายนี่เห็นมันว่าสิหมวกกันน็อกสีชมพูแต่ว่าอีผู้หนึ่งบ่แม่นเอ้ยนวลเพิ่นว่า
อ่า เลยเลย อ่า
กับอันเอ้ยหลัดน่ะบ่แม่นแม่เอ้ย เห็นบ่ฮอยออกไปส่องเบิ่ง
เอา จังไดก็สิมอบเงินให้ทางเอื้อยเด้อบ่ได้ใช้ได้สอยเด้อเอื้อยเด้อ
เลย
อืม
ซื้อกระเป๋าเนาะไปโรงหำโรงเรียน
บ่มีเงินซื้อนางเอ้ยว่าหั่นน่ะขาดเขิน
อืม
อืม
อีหลีได้
อืม
นังเถื่อก็ได้จนสิล้มสิตาย
โดย อ่ะเป็นเงินกะจำนวนกะ สี่แสนเด้อเด้อ
เลย
อ่าจำนวนเงินสี่แสนพอได้ให้เอื้อยเพิ่นใช้เพิ่นเพียงเลย ทางพ่อบุญคือเก่าเด้อเด้อ
เลย
จังใดก็ให้ทางเอื้อยขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อบุญคือเก่าคือเดิม
อัน ข้อยขอขอบอกขอบใจขอขอบอันบุญขอบคุณพ่อบุญที่ใจดีกับน้องกับนุ่งกับลูกกับเต้าอีกเนาะที่ยังมีอันน้ำใจมาให้อันจุกคอยช่วยเหลือจุกคอยผู้ทุกข์ยากปากหมองอันใดก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงต่อไปเด้อสาธุ
โดย <laughs> อ่าก็พี่น้องเอ้ยให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
เลยแล้วก็ขอบใจทั้งน้องผู้มาซอยเหลือเอื้อยตลอดบ่เคยลืมเอื้อยให้อยู่ดีมีแฮงคือกันได้ล่ะเด้อให้ร่ำให้รวยคือกันเด้อ
ทีแรกก็ โดยโดย โดยเอ้ยโดยโดยโดย
โดยโดย
เช่นกันเนาะอยู่ดีมีแฮงเช่นกันเด้ออีหล่าเด้อ
เลย เลยอีหล่าจะโดยเอื้อยนะแม่
อ่า จังใดก็
ขอบคุณเอื้อยนะแม่
ให้อีหล่าตั้งใจเรียนเด้อ
อืม เลยแล้วอ่ะ
อืมเพิ่นอยู่ห้องหยังอะนะ
เลย
อ่า
อันไปเฮียนแต่ปีกายในพูดนะอยู่ปหนึ่ง
เออ
แต่ปีนี้ก็บ่ได้ไปเฮียนอีก
อื
โดยโดย
ตอนมือเปิดเทอมบัดแม่บ่มีเงินแฮงอีหลีแล้วก็เลยบ่ได้ไปเอาตัดสินใจไปรับจ้างนำกันอีก
ม
อืม
โดย
ทั้งน้องพร้อม
เอาจังใดก็สู้ต่อเอ้ยเอ้ย
เลย
คนเฮาเนาะยังมีลมหายใจดิ้นรนกันต่อไป
เลย
อ่าขอแต่ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็สู้ต่อ
แม่นนั่นล่ะ
อ่า
บ่ได้บ่สู้ก็บ่ได้
โดยโดยโดย เอาจังใดก็ทางเฮาก็เป็นกำลังใจให้เนาะก็มื้อนี้ก็มามอบ
เลยขอความอกขอบใจให้คือกัน
เครื่องมอบของแล้วก็มอบเงินให้ทางเอื้อยเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย อาจังใดก็ทางเฮาก็สิได้อำลาพาจากได้เด้อเอ้ยเด้
เลยขอ
อ
สิได้กลับ
ให้น้อง
โดย
ก่อนเนาะ
นุ่งโชคดี
แม่น
ดี
โดย
แม่น
มีแฮงสุขภาพแข็งแรงคือกันร่ำรวยคือกันนะ
โดยโดยอ่ะสบายดี
โดย สบายดีสบายดีน้องละ
ล่ะ
สบายดี
สบายดี
สบาย
ลูกสบายดีลูกนมมือนะแม่
ไปนกมือดู
เออนะแม่เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆลูกเฮ็ด
อ่า
อ่ะสบายด
ดีๆ
โดย
สบายดีลูกสบายด
ีโดย
โดยสบายีดี
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาหาทางสาวน้อยเพิ่นหรือว่าเอื้อยน้อยเพิ่นก็บ่เจอเนาะ ก็เจอแต่ทางเอื้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้อ่ามอบ อ่าของอยู่ของกินให้ทางเอื้อยเพิ่นไปก่อนเนาะเพราะว่าทาง สาวน้อยเพิ่นนี่ก็เพิ่นบ่อยู่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพราะว่าคือเฮือนชานเพิ่นนี่แหละ คือเฮาได้เห็นนี่แหละเนาะเพราะว่า เอาไม้ตอกแอมเอาไว้ก่อน พอชั่วคราว เอื้อยเพิ่นก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ตอนนี้ก็มีคนหักใหม่แล้วทางเอื้อยเพิ่นก็ เป็นกำลังใจให้ทางเอื้อยเพิ่นสู้ๆต่อไปเนาะ อ่ะจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี